วัดดังเชียงใหม่นำไอ้ไข่กลับมาให้บูชา คอหวยคึกคักไม่พลาดเลขเด็ด วัดดังเชียงใหม่นำไอ้ไข่กลับมาให้ประชาชนกราบไหว้ ตั้งชื่อว่าไอ้ไข่ลูกแม่อิ ด้านคอหวยไม่พลาดขอเลขเด็ด ลุ้นโชคงวด หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดท่าใหม่อิ ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่เคยมีลูกศิษย์นำรูปปั้นไอ้ไข่มาถวายให้กับทางวัดจนเป็นที่โด่งดัง จนต่อมาทางกรรมการวัดกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ จึงได้นำรูปปั้นไอ้ไข่ไปเก็บไว้ก่อน แต่ก็ยังมีประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และหลายพื้นที่ต่างพากันมาถามหารูปปั้นไอ้ไข่ จนทางคณะกรรมการวัดได้หารือกันว่าจะนำรูปปั้นไอ้ไข่ออกมาตั้งให้ประชาชนได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรจากไอ้ไข่อีกครั้ง โดยตั้งชื่อว่าไอ้ไข่ลูกแม่อิ เพื่อไม่ให้ไปเหมือนกับไอ้ไข่ของวัดอื่น หลังจากที่ทางคณะกรรมการวัดได้นำรูปปั้นไอ้ไข่กลับมาตั้งอีกครั้ง ข่าวได้แพร่สะพัดไปถึงบรรดาคอหวย ไม่พลาดที่จะเดินทางมาขอโชคจากไอ้ไข่ลูกแม่อิกันอย่างไม่ขาดสาย ทำให้วัดท่าใหม่อิกลับมาคึกคักอีกครั้งในช่วงก่อนวันหวยออก จากการไปสังเกตของผู้สื่อข่าวพบว่าชาวบ้านที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วนำมาลูบหุ่นรูปปั้นไอ้ไข่ เพื่อขอให้ถูกรางวัลใหญ่ นอกจากนั้นยังมีชาวบ้านพากันส่องดูเลขบนหุ่นรูปปั้นไอ้ไข่ ตั้งแต่เท้ายันไปถึงหัวและตีเป็นตัวเลขต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็น สองศูนย์ ห้าสี่สี่ หนึ่งสามสาม ตามความเชื่อของชาวบ้านที่ชอบเสี่ยงโชคอีกด้วย ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยรัฐ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ